บ่ขุดดอก
<laughs>
หูใหญ่แฮะ หูใหญ่จัง
บางโตก็ลึกหน่อยบางโตก็ลึกบางโตก็บ่ค่อยลึก
ไปขี้ดินมันก็บ่แข็งดอกเนาะ
เออดินมาแข็งมันนะดินร่อนดีแด้ เนี่ยเห็นแล้ว ตัวใหญ่ซะนี่กันนะสาว
นี่
ซื้อนมเอานมโรงเรียนนั่นหน่อยไหมกินนะ
บ่เอานมมายังกับนมงัวมันมีนมงัวอยู่
อ๋อมีนมวัวโดยเฉพาะที่ เออหันให้หมูเด้เนาะหมูอะแบะเลี้ยงนมโรงเรียนเนี่ยมะ17ตัวใหญ่เบิดอะน้อย
จิ้งหรีด โอ้ยอันนี้มันคืออัน
ลูกจัง
มันกินนมดูดบ่เป็นนะ
เออแท้ครับบ่
จับยัดปากเอาอะ
อืม
หลอดบ่หลอดบ่วะหั่นดอก
<laughs> ยายล่าถึงหยัง
โอ้ยซะหาได้20กว่ามื้อนึง
อ๋อ
แต่มันเป็นงัวพันธุ์น้ำตัวบักไง
อ๋อแล้วแม่มันตายปะ
แม่มันตายอันเสียกหัดคอตายวังฝนตกวังหนนา
เออ สิ
ที่มันตกดินอยู่หั่นนะ
หูกว่างแล้วหน่อยบ่มีละ
โอ้ความที่ไปหาคุยกัน
เป็นละ <laughs> ถ้าเห็นหุยคุยก็ได้อยู่แล้วมันไม่ค่อยมีหูนะนะจ๊ะ ฝนตกก็สัญญาให้ตกพอตกก็สัญญาให้คว่ำเขาบ่ เสียหาย ผีผู้แม่อยู่แล้วมักกันแล้วเพราะว่ายกหยอนี่สมบัติเท่าซบดิ
ไปข้าวศพ สุ่มไอโซอมสุ่มมายังก็ยักมายกนั่นนะวัดอยู่ ป้าน้อยประกาศแล้วก็ยกไปแล้วนะ
เหนียว
นี่ไง เห็นคุยมันละ
เออ
<laughs> นี่ปลามาเอาคุยนี้ครับ
ขุดเอาบ่ขุดไป คว้า
บ่ขุดดอก
<laughs>
หูใหญ่แฮะ หูใหญ่จัง
บางโตก็ลึกหน่อยบางโตก็ลึกบางโตก็บ่ค่อยลึก
ไปขี้ดินมันก็บ่แข็งดอกเนาะ
เออดินมาแข็งมันนะดินร่อนดีแด้ เนี่ยเห็นแล้ว ตัวใหญ่ซะนี่กันนะสาว
อุ้ยเขาขายตัวละ 2 บาททัว
ว่าแม่ ก็หันแนวค่ายแพงกันนะแฮะว่าปีเนี้ย ทุกปีตัวละบาทหนึ่งเขาบ่
เนี่ย มีอยู่หรอก
ปีนี้ค่าจ้ะ
คุยมันก็มีอยู่
เออซะนี่กันสาวคุยอ่ะ
คุยนี่นี่ คุยนั่นหัน
<laughs> อืม นั่นออกมา ซะนี่กันมันย้อนใหม่ๆซะนี่กันหน่อย
แบบนี้ที่เขาเอิ้นมันย้อนใหม่ๆนะ
อืม บางทีก็ห้าหูซะยักเจอสาว ที่กุนหอมเจอหูพร้อมนะหนูแม่จะหูอยู่ไหนเลย สาเห็นคุยดีเลยอะ
อ๋อมันคืออันเป็น ดินทรายดิ
<laughs> น่าหนูแม่ได้บ่เห็นนะ พี่อย่างพี่แน่นะยู
เนี่ยเห็นไหม
<laughs> โอ้ย
มีลายหัว
เออเดี๋ยวนะสาว ดีบ่ค่อยลึกหัวนะ ถ้าลึก
ขี้ดินบ่แข็งอ่ะ
ถ้า ลึกแห้งๆแล้วคุณบ่ไหวอะหน่อย
กลนได้อยู่
ให้เราบ่ได้จักหน่อยอะนะ
<laughs> กลอันคุยเลยคือกลตุน <laughs> แน่
เนี่ยสับแล้วพี่
ตายแล้ว
แตกเลย ตุ๊ดบ่เบ่งเหรอวะบ่หมัน
มันบ่ฮอดนะมันไข่
นะ ถ้ามีใครกันหน่อยแซ่บจัง ขอกินเขาแล้วเนี่ย
เขากินเลยเอาไปเจียวกิน
เออ
นี่เอาคุยนี้
ไปต้มน้ำไม้แซ่บ
<laughs> เอาคุยนี้
ถ้าบันลึกก็อย่าซัวเด้อ ไม่เห็นหูเด้
หูบักใหญ่
<laughs> บักใหญ่เลยหูเนี่ย ยุงก็จังสาว
ยุงได้
ยุงไล่ ยุงกัดเด้
อันเมื่อแรงมานั้นคณะอ้อม มุงไว้ให้มันก็ยังได้ไปหายุงให้มัน
ตายเขาว่ายุงเด็กน้อยไม่น้อยระวัง ไม่ให้ยุงกัด บ้านน่ะน้อยน่ะจานหุ่นเนี่ยว่าใครเล็ดออกอะ
เนาะ
จักไปไกลใส่ไปอื่นเนี่ยมาบ้านเขา ฮะข้ามละ
ก็ตินหาประคามเนี่ยเอายักษ์ให้
<laughs> ได้บ่แต่โอ้ได้อยู่
นี่ มันบลึก
โตละ เนี่ย
เฮ้เฮ้เฮ้
ตัวใหญ่อยู่ซะเนี่ย
ตัวใหญ่
<laughs> สองหูแล้ว
นี่เลย
แล้วนี่บอกทุกวันนะ ไปทุกป่าอย่างหน่อยปลาหักกล้วยอยู่
ป่าพึ่ง
พึ่ง
ที่มันตัวน้อยๆอ่ะ
โอ้น้อยๆยาวๆนะตี
จ้ะ แต่อันปลาน้อยเราได้ปลาส้นใส่อ่ะ
ตี น้ำมันน้อยก็ยังยกมาหนู
บอเรากลับแล้วเราเอาไปซัวกินแล้ว
พอสวยแล้ววะ
โอ้ยเรามาตั้งแต่เมื่อเช้าคุณ
เดี๋ยว
เรากลับแล้ว
ลุงเล็ดก็ไปกับป้าบุญว่าไป น้ำการกันพ้นมาก่อนนะ
น้ำท่วมทางนั้นนะเพิ่นก็เลยมาทางนี้นะ
ก็ยกไปหมดนะ ตัวน้อยๆนะเจ้า ตัวใหญ่ตุ๊ดไปเหี่ยวๆ
นี่ตัวน้อย ตัวเองเอาละซื้อเขากินเอาเถอะนะ
ตุ๊ดบุเบ่งจักน้อยอ่ะ
เดี๋ยว สิไปหาคุยให้ เดี๋ยว
ที่ทางหู
อันนี้นี่มันเป็นคุยดู เนี่ยอันเนี้ย
ขุดตอนน้ำท่วมใหม่ๆไม่สาว เพราะว่าคุยกันมีก็เลยชัวร์
คุยมัน ฝนตกใช่ไหม
บ่แม่น ให้บ่แม่นก็ซะแม่นสาว นี่หูเด้ บ่แม่นก็บ่ฮู้มัน <laughs> บ่ย้อนใหม่อะ
เดี๋ยวย้อนใหม่
โอ้จำเห็นบ่ได้ค่ะบ่ ได้บ่แม่นมันซะแม่น นี่อ่ะ
มีบ่
โอ้นี่แม่นบ่ แม่นบ่แม่นสาว แม่นอยู่วะ โอ้แล้วมันเบิดมื้อนี้แล้วตีน้อยๆอายุวะเนี่ยฮะตัวนี้น้อยหนูแม่
จ้า <laughs> เอาตัวน้อยมัน
น้อยแท้น้อยวะ
คืออันนี้กับอันคืออันแมงจิ้งหรีดบานนะ
จิ้งหรีดเขาเลี้ยงนะวะ
จิ้งหรีดเขาเรียก
<laughs> น้อยจ่อยแค่วะโอ้ จิแตกบัด
อันเนี้ยมันเป็นคุยมันบ่นี่นะ
มันกับแมนดูว่าสาว
แม่นบ่ คุย
แมนดู หาหูบ่เจอมาแล้ว ขุดมาเห็นพอมาวะ <laughs> นะ อยู่สิได้เลย เห็นหูเลย
ปลาเลี้ยงควายไล่โตดิจ้ะ
4-5 โตวะสาว ควายลูกคอกมันเลี้ยงค่ายบ่ได้โตแม่มันเข้าห้อยนะหน่อย
ที่อันไปเอามาแต่อันหัวที่เข้าบริจาคนะ
บ่แม่นเนาะนี่ของป้ามันลูกคอกเอง บ่ได้เลยหูเนี่ย ของป้ามันลูกคอกเอง ถ้าว่าบ่บาปีแล้วถือแล้วนะ ไม่หามอยู่
ตัวใหญ่
โอ้บ่เบ่งวะ โอ้เบ่งเบ่งวะ
เสียงยังเหรอเสียงฝนดิ
น่าหลมไม่พ้นหน่อย หลมไม่พ้น หลมนะ เราไม่คิดไม่ใช่
อุ้ย
จะหอยมาจะได้นะ ยันไปกัน.